สวัสดีวัยรุ่นดาวน้ำเมกทุกคนนะครับวันนี้พี่ก็จะมาเอาคืนลูก้า Free Fire พี่สู้ไม่ได้นะครับพี่ก็เลยย้ายมาเป็นตัวตึง ROV วันนี้นะครับพี่ก็จะเอาฮีโร่ตัวใหม่ ตัวไหนวะ หาแป๊บนี่นะฮะตัวนี้หยานนะครับ เดี๋ยวขอดูดิดูความเท่ของมันนะ นี่ ซึ่งฮีโร่ตัวใหม่นะครับกำลังจะ collab กับดาบพิฆาตอสูรทันจิโร่นะครับพี่ก็จะเอาฮีโร่ตัวใหม่ไปหนึ่งหนึ่งกับลูก้าก็เดี๋ยวถ้า skin มันเข้ามานะครับใครอยากให้พี่มาทำคลิปสุ่มหรือมา stream ROV ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มา
ผมมันตึงทุกเกมไงแบบเกมไหนก็ตึงไงตัวไหนครับตัวไหนครับ
พี่พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นเองแบบพูดมาเยอะละไอ้เหี้ยแบบว่าตัวเองเป็นตัวตึง ROV RV อะคีโมวะเปล่าครับ
ไม่รู้จักแบทแมนเม็ดส้มหรือเปล่าครับอืม
แบทแมนอ๋ออยากเจอแบทแมนจังเอามาเจอดิมาเจอดิ แบทแมนนะแบทแมนนะเจอได้
โอ้ไหวแล้วผมแล้วครับผมแบ็คแมนอันดับหนึ่งสารคามนะครับอันดับหนึ่งภูมิภาคด้วยอ่ะโอ้โหแล้วแม่งเปี่ยมตั้งแต่เริ่มเกมเลยโอ้สภาพ
ตัวพี่อะทันจิโร่ครับ
อ้าว โอ้โคตรตอแหลอ่ะบอกว่ามันฟาร์มได้สภาพ
<laughs>
เอานึกว่าจะกดสามสามอันนั้นไหมมาดิไม่เคยหวั่นอยู่แล้วครับ
ทันจิโร่ครับตัวพี่ทันจิโร่ครับน้องมา
ทันจิโร่หรือทันเจไก่ครับ
อ่าอยากเจอครับ แบทไก่หรือเปล่าน้องอะไม่ได้ไม่ได้ใช่ค้างคาวมั้งน่าจะไก่นะพี่ว่าฟึบค้างคาวกับไก่มันใกล้เคียงกันนะครับ
มาดิมาดิมาดิ
พูดเยอะจัง พูดเยอะจังมาดิ
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
มาดิอะ
มาดิ
มาดิมา
มาดิไก่ไก่ไก่มาดิ
อย่าพูดเยอะจังวะ
อะไรครับอย่าเก็บอย่าเก็บเลือดไม่ได้หรอไม่ไม่เก็บเลือดไม่ได้หรอโอ้ยอย่าเก็บเลือดดิมันไม่เอาดิไม่เก็บเลือดดิ
มาดิ เออเออเฮ้ย
อย่าเก็บเลือดดิ
มา
อย่าเก็บเลือดดิ
มา
มาดิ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 
มา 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 อ้า
มาดิ
อ้า อุ้ย
มาดิ
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ตกไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
มาดิ เอ้า
โอ้ไม่ตก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ตกเก้าอี้ครับคุณเกินคุณคุณเกินในความเก่งผมมาครับ
โอ้ประมาทไปหน่อยประมาทเฉยๆประมาทเฉยๆอย่าอวดเก่งอย่าอวดเก่ง
บอกแล้วครับแบบแบทแบทแมนโนหนึ่งโนตึงสารคามอ่ะนะไม่อยากจะคุยเยอะหรอกจริง
ขอขอดูหน่อยนะว่าว่าค้างคาวหรือไก่อยากดูชัดๆจัง
ๆปัง อะไรอ่ะทำอะไรในนั้นอ่ะ
เอาเอาเอาอะไรอะอะไรอะ
อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ มีอะไรมาตอมจมูกอยู่เงี้ย
มาดีล่ะ โอ้ยคิดว่าลองหนแล้วที่เหรอวะมา มา
มาดิมาดิ
มา
มาดิมาดิมาดิ
มา มา
มาดิ
มา
มาดิโอ้เก็บเลือดสภาพมาดิมาดิไม่ได้หรอเก็บเลือดก็ไม่ได้
มา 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 มามา
โอ้โห
ล่วงเออ
เฮ้ยเมื่อกี้เก็บเลือดเฉยๆหรอถ้าไม่ได้เลือดตายผมบอกเลยครับอะไรอ่ะโอ้หิวป้องขนาดนั้นเลยหรอ
นั่นป้อมนั่นป้อมเกมมันใช้กันที่ป้อมครับเอากี่คิวกี่คิวกี่คิว
โอ้สภาพ แต่ คิวละพันไหมครับคิวละพันกับผมไหมครับ
คิวละพันนะได้คิวละพันนะคิวละพันนะ
โนหนึ่งอะนะก็โนหนึ่งอะนะมาดิ
เจอไก่ล่องหนยัง
อุ้ย
มาดิวะโอ้โห
วาย skill ใส่ไผ่นั่นน่ะ
เจอตีแล้วหนีเหมือนหมาเลยวะ
อุ้ยอ๋อ
มามาล่วงเป็นไงเป็นไง
อุ้ย
ขอได้ป้อมไปก่อนเลยแล้วกันนะ
เอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจบดีเฮ้ยเกิน อะไรอ่ะกลัวขนาดนั้นเลยเหรอกลัวพี่เกมเหรอครับกลัวผมพี่เกมเหรอ
โอ้ เอาก็สองพันแล้วครับก็สองหนึ่งอ่ะนะก็สองหนึ่งอ่ะ
เอาก็พันเดียวไหมครับก็หายกันคนละคิวไหมครับเออ นับโง่จังเอาก็อย่าครับแบทแมนเม็ดส้มอ่ะนะมาดิ โอ้ยของนำแล้วทำห้าวสภาพของนำแล้วทำห้าวหรอไม่ได้ตึงจริงไม่ตึงหรอของนำแล้วทำห้าวอ่ะ
มาดิล่ะ โอ้กอดป้อมจอดับมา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 
โอ้ไก่เก็บไก่เก็บเลือดอ่ะคุณดูไก่
มา มา ล่วง
โอ้ไก่ไม่เก็บเลือดอ่ะนะโอ้
พอดีแบบเล่นยังไงก็ชนะ
มาดิ
มีปัญญามีปัญญาตีเขาแบบแบทแบทไก่อะแบทไก่อ๋อ อะไรครับอะไรครับไก่ ไก่กอดป้อมไก่กอดป้อมอุ้ย
ไก่เหมือนคุณหรือเปล่าครับไอ้แก่ปากแซบจัด ไม่ได้ตึงเลยหรอก
ก็สกอร์นำครับสกอร์นำพูดได้ครับสกอร์นำพูดได้
แม่แม่ ถ้าเล่นในโทรศัพท์ผมบอกเลยผมมันโนหนึ่งครับโทษที
อย่าร้องฮะอย่าร้องอย่าร้อง
อันนี้เล่นในคอมนี่ครับ
อย่าร้องได้ไหมอ่ะอย่าร้องได้ไหมอ่ะเออ โดนยกไปก็อย่าร้องเอา เอาดี
มาดิ
ดีแต่หนีนั่นน่ะ โอ้ ฝีมือไม่ต้องถามหาครับหนีเก่งไว้ก่อน มามา
เฮ้ยขอเลือดหน่อย
ปังปังปังเอาเอาเอาขอชีวิตดิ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 ไม่ขอไม่ขอก็ตาย
อะไรครับ เชี่ยสี่พันเชี่ยเงินกินขนม
โอนมานะสี่พัน
อย่าอย่าครับขอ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 ครับ
อ่าได้ให้อีกตัวให้อีกตัว พูดดีๆนะครับถ้าอยากให้ถ้าอยากขอชีวิตอ่ะ
โอ้ของของทำแล้วทำทรงครับไม่ได้ตึงหรอกจริงๆ
เอาได้แล้วเจอเจอเจอกันอีกทีตอนของเต็มก็ได้นะเออ
ฝีมือ ก็มาดิก็มาดิได้ก็ได้ครับ ก็ได้เสมอครับก็ได้เสมอครับ
เอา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 เกินใหม่เกินใหม่เราห้าวเลยเนาะไอ้ไก่
ก็ได้เสมอครับก็ได้เสมอครับก็ได้เสมอครับก็ได้เสมอ มาดิไอ้ไก่บอกตัวเองหรือเปล่าครับไอ้ไก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีไม่เข้า มามามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอครับขอขอครับขอครับขอ
มา มา มาล่วง
แล้วบอกว่าขอชีวิต อ๋อ
เอาแบทแมนทุกคนช่วยพี่ดูหน่อยครับอันนี้ค้างคาวหรือไก่ครับเนี่ยปัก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 
โอ้ โอ้ออกก่อนนะโอ้
ดีแต่ปากนะ เอามามาดิ
อะไรแล้วแล้วทำไมมันไม่เข้าวะมันอมตะเหรอวะเฮ้ย
มาดิ อ๋อหนีอะไรอ่ะโอ้ย ค้างคาวหลงฝูงก็เปล่าค้างคาวหลงฝูงค้างคาวหลงค้างคาวหลงฝูงก็เปล่า เปิมขาป้อมอย่างได้เกมเนี้ยปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ้งอ้าวลวงโอ้
แล้วบอกว่าจะเล่นแบ็กแมนเหมือนกันโอ้
เจอทันจิโร่ไปแพ้ดิครับเจอทันจิโร่พี่ อ๋อคลิปตีป้อมเฮ้ยคลิปจะตีแตกเลยเออใจเย็นใจเย็น
เอ้ยคนดูคนคนดูคนดู เชี่ยหกพันบาท
ตอนนี้หกหนึ่งก็หกพันอ่ะเออ
ขอขอ ขอขอลดเหลือตัวละร้อยได้ไหมครับ
อ๋อดาวโอ้ไม่ไม่ครับคำไหนคำนั้นนี่ครับ เอฟ ซี ผิดหวังนะ ไม่ไม่เอางี้เดี๋ยวเรารอเจอกันตอนของเต็มดีกว่า
แล้วบอกจะให้
มาครับมามา
ไม่เต็ม ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
มาโทษทีครับของหมายถึงของพี่เต็มแล้วครับหมายปัด
เอาเอาเอา เอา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 
ล่วง ก็หมายถึงถ้าใครของเต็มก็เริ่มสู้ได้เลยครับพอดี
โอ้โคตรเหลี่ยมอะไรอ่ะ
ของพี่เต็มแล้ว
นี่หรอนี่หรอครับคุณดังร้านซับโคตรเหลี่ยมอ่ะเล่นสเต็ปอย่างนี้หรอ
ก็โอนมาน้องก็โอนมาแค่นั้นไม่พูดเยอะครับก็โอนมาก็เจ็ดหนึ่งเหลืออยู่หกพันบาทนะครับโอนมา
เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดสิบครับโทษที
อย่างนั้นก็ตังละวะเออแค่นั้นแหละ
เจ็ดเจ็ดบาทก็ได้ครับตัวละบาทมา
มีปัญญาได้ค่ะเปล่านะนะ ไม่น่าไหวนะแบทแมนเออ
โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่เจอเหลี่ยมได้ค่าครับโทษที
เอาเอาจะเอาเลยเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอมาขาป้อมไหมขาป้อมไหม
มาดิ มาดิ มาดิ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 โอ้ถ้าของเต็มสู้ได้นะเมื่อกี้ถ้าของเต็มสู้ได้
ขาป้อมไหม ขาป้อมไหมเอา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  ปึ้ งขอชีวิต ขอชีวิตได้นะน้อง อ๋อเอาเอาไอ้เหี้ยแบทแมนไม่คนเหลี่ยมโอ้ โอ้
แบทแมน แบทแมนมาด
ไอ้เหี้ยเออได้ถ้าจะเหลี่ยมขนาดนี้ได้
ิ แบทแมน แบทแมน
ของเต็มแล้วใช่ไหมมาพี่ไม่ปล่อยให้ละเหี้ยถ้าจะเหลี่ยมขนาดนี้ไปตีป้อมละมา
แบทแมน อ๋อแล้วแล้วจะ
แบทแม นแบทแม
อ๋อ
น
อ๋อแล้วจะป้อมแล้วจะป้อม
แบทแมน
เออแล้วจบป้อมอ๋อ โคตรเหลี่ยมโอ้เหลี่ยมไปไหนวะ
เกม เกมชนะกันที่ป้อมไหมล่ะครับน้อง
ไม่เล่นนะครับอย่าที่หลังอย่าชวนเล่นนะครับอย่าชวนเล่นครับโทษที
เอ้าก็เห็นบอกเป็นตัวตึง ROV ไม่ใช่หรอก็แพ้แปมมาตวงไป
โอ้โคตรเหลี่ยมอ่ะ
ขนาดแบบพี่เพิ่งกลับมาเล่น ROV เนี่ยครับตบไปแปดหนึ่งโอนมาเจ็ดพัน
ไม่เล่นละโทษทีเกมไก่
เอาให้มันหนึ่งหนึ่งต่อดิมันมันจะเดิมพันต่อแล้ว
ๆไม่ครับผมลบเกมทิ้งแล้วครับลบเกมทิ้งแล้วครับลบเกมทิ้งแล้วครับเกมไก่ๆครับโทษทีครับ
เอา เอา โอวัน นั่นแหละครับคนดูใครอยากให้พี่มาเล่นกับลูก้าอีกหรือมาเล่น
เกม
ROV อีกฝากกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอสัก ห้าพัน ไลค์คลิปนี้ก็ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เจอผีแล้วเจอกัน